สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยสภาพงามเลยครับ คัดเกรดพรีเมียมเลยขับ ViP สุดหรู nissan cefiro A สามสาม ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ auto น้ำมันล้วนนะครับ สีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ ดูแลดีมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สุดคุ้มแน่นอน คันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย นั่งนุ่มเงียบแน่นอนนะครับสำหรับเซฟิโร่ใครเคยนั่งรับรองติดใจ ไฟส่องสว่างขึ้นลง สี่ ประตูครบ ไฟเพดาน สาม จุดครบ รถสวยทรงหรูน่าใช้มากๆนะครับ สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ราคานี้สุดคุ้มแน่นอน ตกแต่งลายไม้ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ รถโดยรวมสวยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกตินะครับ คันนี้สภาพงามมากๆนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทย มัดจำจับจองได้เลยครับ ถ้าจับจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ พี่คนนี้ถือเป็นกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่สำหรับช่องเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่มีความรู้ขอเพิ่มได้ครับสำหรับพี่คนนี้ใช้งานไปแล้วติดขัดตรงไหนก็ขอความรู้เพิ่มได้ครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่อันดับหนึ่งแน่นอนครับสำหรับผม คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย คัดสวยๆเท่านั้น ไม่สวยไม่ดีไม่ส่งต่อนะครับ คันนี้สภาพงามมากๆนะครับ ดูหลังคาไม่ผุถือว่าแจ่มสุดแล้วครับสำหรับเซฟิโร่นะครับ คันนี้เกียร์ก็เพิ่งโอเวอร์ฮอลมาใหม่นะครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจสภาพนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ บอกเลยว่าสวยกริบเลยครับ เกรดพรีเมียมนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ผมไว้ใจพี่คนนี้นะครับ จัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทย ริ้วรอยมีบ้างนะครับ มีตรงนี้ครับ นี่นี่ครับ ถ้าใครรับสภาพแบบนี้ได้นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท จัดส่งทั่วไทย เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะครับ มาชมภาพนิ่งกันดูนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ใครสนใจถูกใจ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้ครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ผมไว้ใจพี่คนนี้นะครับ นี่นะครับ ถูกใจนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าเป็นเซฟิโร่ที่ถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นี่ มันจบยากมากครับ คันนี้นอกจากคัดสวยมาแล้วแล้วยังมาเช็คระบบเก็บงานให้อีกต่างหากนะครับสวยครบจบแน่นอน พี่คนนี้นะครับ ส่งต่อแค่เซฟิโร่เท่านั้น เป็นพ่อค้ารถมือสองที่เน้นเรื่องเซฟิโร่ ถ้าไม่เจอสวยๆก็ไม่ทำงานไม่ขายครับ ติดมากนะครับ ไม่ขายรถนะครับ จริงๆนะครับ รุ่นอื่นมือสองมีเยอะแยะมากมาย ทำราคาได้เยอะแยะก็ไม่ทำ เน้นแค่เซฟิโร่นะครับ จะขายแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่ยอมใจพี่แกเลยครับ รับรองว่าใครได้รถจากแกไปนี่ สบายครับ ใช้ได้ยาวๆ หรือแม้กระทั่งท่านใช้ไปแล้วท่านอยากจะขอความรู้เพิ่ม ก็โทรไปเลยครับ ขอไลน์กันได้เลยครับ ใช้ยาวๆ ดูแลยาวๆครับ รับรองว่าถ้าเซฟิโร่ผมการันตีเลยครับว่าแจ่มแน่นอน ขายอย่างเดียวครับเซฟิโร่คิดดูแล้วกันครับ ใครจะกล้าขายรถอย่างเดียว อ่ะ ท่านลองคิดดูแล้วกันครับว่าถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับ บอกเลย ไม่รักจริง ไม่ชอบจริง ไม่ทำแบบนี้แน่นอน ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับ จัดไปครับ ท่าม่วงกาญจนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย ไว้ใจได้เลยครับ คนนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ